สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot เหมือนเคยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ถ้าบุคคลใดเพิ่งเข้ามารับฟังรับชมก็ขอบพระคุณนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงท่านนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านทุกคนนะคะ ขอให้ถือซะว่าเข้ามารับฟังเรื่องราวดีๆไปแล้วกันนะคะ ขอให้คุณมีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะ อย่าอิน อย่านอย อย่าซีเรียส อย่าเครียดนะคะ โอเค ขออนุญาตเช็คดวงท่านนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ ธาตุลม มิถุนตุลกุม ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาฟังเนื้อเรื่องได้เนาะ ถ้าลัคนาราศีไม่ตรง The Devil ลัคนาราศีมังกรนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าดาบธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ห้าถ้วย มีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำขึ้นมาอีกนะคะ สองถ้วยธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เราให้ไพ่อธิบายเรื่องราวความรักของคุณนะคะ เรื่องราวของคุณ บุคคลที่คุณดิวอยู่นะคะ หรือเคยคบเคยพูดเคยคุยกันมาแล้วนะคะ เขาตกหลุมรักคุณนะ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยเนะี่ย เขาคิดถึงแต่คุณ เขามีความลุ่มหลงต่อคุณนะคะ บุคคลคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะ บางครั้งเหมือนเจ้าอารมณ์ บางครั้งก็เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ ที่เราดูแล้วลักษณะนิสัยเขาเป็นคนค่อนข้าง ดูภายนอกดูสุขุมนุ่มลึก ไม่มีใครสามารถอย่างรู้จิตใจเขาได้นะคะ คือบุคลิกของเขาน่ะ ภายนอกอะนะ ไม่มีใครที่สามารถจะเข้าใจ เพราะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเออแบบ ปิดบังไม่ค่อยจะเปิดเผยบุคลิกของเขา ให้ใครได้รับทราบได้รับรู้นะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวง แล้วก็เป็นคนที่แบบ คิดมาก คิดเยอะ โดยเฉพาะความรักนะคะ เพราะว่า ถ้าเขารักใครแล้วอ่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ รักมั่นคง ยึด ยึดติดกับคนรัก หวงแหน แบบกอดรัดเอาไว้อะ รักเขารักแล้วก็แบบว่าอยากเก็บเอาไว้คนเดียว ค่อนข้างขี้หึงขี้หวง แต่อีกด้านหนึ่งอารมณ์อะนะ บางครั้งเขาก็เป็นคนที่แบบเหมือนทนุถนอมความรักนะ เหมือนอ่อนโยน ดูแล้วเป็นเหมือนคนสองบุคลิกนะคะ เราดูแล้วอะนะ คนคนนี้เคยมีความ อกหักผิดหวังด้านความรักนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนค่อนข้างจะเครียด คิดมาก โดยเฉพาะเวลากลางคืนน่ะ เขานอนไม่หลับ เขาคิดถึงคุณนะคะ ที่เราดูแล้วมีคนเข้ามาหาเขานะ แต่เขาก็ยังไม่สามารถ ตัดอกตัดใจจากคุณได้น่ะ เหมือนอีกมือนึงก็ถือถ้วยเท้าก็ยังคว้าไว้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่ดูแล้วอะนะ มันก็เหมือนแบบเห็นแก่ตัวนะคะ ขอโทษนะ ถ้าด้านความรักอะ เหมือนแบบว่า ขี้หึงขี้หวงจะให้คุณอยู่ในแบบ โอวาทวังวนของเขาอย่างเงี้ย ไม่ให้ไปไหน นะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีไพ่ Devil ขึ้นมาเนี่ยนะ เราก็จะอ่านได้อีกอย่างนึงเลย แต่นี่มีไพ่ Devil ขึ้นมาแสดงว่าเขาก็เป็นคนค่อนข้างจะแบบ รักตัวเอง นะคะ หลงตัวเอง แล้วก็ให้อยู่ใน แบบไงอะรักคุณก็กอดรัดคุณจนคุณอึดอัด บางครั้งอะ อึดอัดเครียด แต่คุณสองคนอะจริงๆแล้วก็มี passion ต่อกันนะ มีความที่แบบว่า รัก ชอบกัน ถึงตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้นะ มันถึงมีการ ที่เขาเครียดเขานอนไม่หลับ โดยเฉพาะเวลากลางคืน แต่มันมีสองถ้วยความรักความรู้สึกดีๆ ความอบอุ่นมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ ที่ไพ่จะบอกเพราะว่าเขาอ่ะไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย เขา ยังทนุถนอมความรักครั้งนี้เห็นไหมคะผู้หญิงคนนี้ โอบกอดถ้วยโอบกอดดวงใจนี้ไว้นะคะ ก็เปรียบเสมือนว่า เขาไม่สามารถตัดขาดจากคุณได้ โอเค แล้วไพ่มีอะไรจะตอบสื่ออีกคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ เราเป็นเพียงแค่ผู้อ่านไพ่นะคะ อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ขอถ้าไม่ตรงกับท่านใดหรือว่าไม่ถูกใจก็เลื่อนคลิปได้นะคะ อย่าอินอย่านอยอย่าเครียดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยอธิบายทีว่า เป็นยังไงคะ ในความรักครั้งนี้ ไพ่ Page der Staben คือ เนี่ยเขาอะนะเป็นคนที่แบบว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนชอบอิสระนะคะ อาจจะมีตัวเลือกเยอะมีคนเข้าหาเขาเยอะเนาะ อาจจะรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์เขาก็คิดว่าที่เขาเคยเข้ามาคุยกับคุณอะมาดีลกับคุณอะเขาก็คิดว่าแค่คุยเล่นๆไม่ได้มีความจริงใจอะไรหรอกแค่ว่าผ่านๆไปก็คือก็จบ นะคะแต่พอนานวันแล้วยิ่งมารู้จิตใจตัวเองแล้วว่า อืมไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยเนี่ย มีความลึกๆแล้วมีความ ลุ่มหลงต่อคุณ โดยที่เขาก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าเป็นเพราะอะไร ไม่สามารถหาเหตุผลมา ลบล้างได้ว่า คือยังไงคะ ความรู้สึกกับเหตุผลมันขัดแย้งกันอะ ความรู้สึกเขาเขาคิดว่าอืมคุณคงไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาหรอก เนาะพอดูแล้วก็อย่างที่เราบอกเขาอะมีคนเข้าหาเขาเยอะ นะแต่พอ มาดูมาพิจารณาคุณแล้วอะคุณเป็นคนที่แบบ ที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะ ก็เลย อยากจะทนุถนอมความรักนี้ไว้อยากจะไปต่อ The Chariot คนคนนี้นะคะเห็นไหมเขามีการเดินทางบ่อยนะคะติดต่อ การงานต่างประเทศหรือว่าเขามีความแตกต่างจากคุณมากอย่างที่เราบอกข้างบนเห็นไหม Devil ม้ามีม้าขาวและม้าดำ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะสองบุคลิกนะคะ อันนี้เราถ้าคนสองบุคลิกเนี่ยต้องดูให้ดีๆนะคะเพื่อน เพราะว่าบางครั้งถ้าเขาอารมณ์ดีใช่ไหมเขาก็อาจจะดีกับเราถ้าเราวันใดทำอะไรไม่ถูกใจเขาเขาเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ ของเขาไปถึงขนาดไหนใช่ไหมคะ ก็ต้องศึกษานิสัยกันให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆถ้ามีโอกาสเลือกแล้วนะคะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามแต่ก็อย่าให้ใครมาแบบทำร้ายจิตใจเราได้หรือว่า ตกอยู่ในอำนาจ ของคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเราใช่ไหมคะเรามีสิทธิ์ที่จะดูมีสิทธิ์ที่จะรักตัวเองมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิต ของเราดำเนิน ตาม ทำนองคองธรรมใช่ไหมคะถ้าเราพูดผิดขออภัยช่วยแก้ไขให้เราด้วยเนาะ เราสามารถที่จะตัดสินใจได้จะใช้ชีวิตยังไงจะเดินเนินยังไงจะเลือกใครหรือว่าจะอยู่กับใครหรือจะคบใครใช่ไหมคะ แล้วก็ ให้จิตใจคุณเป็นตัวกำหนดเนาะ ความรักบางครั้งถ้ามันเข้ามามันก็ทำให้คนตาบอดได้นะคะแต่เราก็ต้องใช้กาลเวลากาลเวลาจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างตัดสินคนค่ะ เนาะว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไง เราจะสามารถรู้ได้ก็เพราะกาลเวลานะคะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะเพราะว่าเขามีความรักและความลุ่มหลงต่อคุณอยากจะเดินทางมาหา นะคะ สองดาบในหัวเขาเนี่ยมีแต่ความวุ่นวายสับสนโอลหม่านคิดแต่เรื่องคุณ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ เพราะว่าเขารู้ดีว่าตอนนี้คุณน่ะเป็นราชินีดาบเป็นคนที่ตอนแบบเหมือนดุ เขาเริ่มรู้แล้วว่า ถ้าเขาเข้าหาคุณครั้งเนี้ย อาจจะ The Lover คุณอาจจะไม่ให้อภัยเขาถ้าถ้าเหตุการณ์ที่ผ่านมา ถ้าเขาทำเหตุการณ์อะไรไว้ก็แล้วแต่ ที่ไม่ดีถึงเขารู้นะคะว่าคุณอ่ะ ก็รักเขาเขาก็รักคุณ นะ เจ็ดดาบเห็นไหมคะไพ่เล่าได้ต่อเนื่องแสดงว่าเหตุการณ์อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรลับหลังคุณอาจจะ ทำอะไรไม่เคลียร์ทำให้คุณไม่เคลียร์ใจถึงจะมีไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ Devil เขามีทั้งความรักและความลุ่มหลงต่อคุณมากนะมี passion ต่อกันนะคะแล้วก็สองถ้วยจริงๆแล้วลึกๆในใจเขาอะ เขาก็อยากมอบความรักความอบอุ่นให้คุณแหละ แต่อดีตที่ผ่านมาน่ะมีการทำอะไรลับหลังเลยไม่ได้ ให้คุณได้รับทราบรับรู้ถึงแก่นแท้ในใจของเขาว่าเขาคิดยังไง หรือเขาอาจแอบจะทำอะไรแบบว่าให้คุณไม่พอใจก็ได้ นะคะที่เราดูแล้วเนาะตอนนี้กลายเป็นเขาทุกข์ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ตัด ตัดไม่ขาด จะพูดยังไงคะ กลับ เอ่อกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเหรอเราพูดผิดหรือเปล่า <laughs> ขออภัยด้วยนะคะช่วยแก้ให้เราด้วยถ้าเราพูดผิดเนาะ จะไปคือไปต่อก็ไม่ได้จะตัดขาดก็ก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นคำของแม่หมอเองนะคะ ราชาเหรียญอ่ามีหน้าล่ะทำไม คือคนคนนี้เป็นคนที่ถ้ามีความรักความสัมพันธ์แล้วจะเป็นคนที่ช้าช้ามากคุณ ไม่ค่อยจะแบบว่าแสดงออกหรอกช้าจนแบบ ยืดเลย ยืดเป็นเป็นหนัง เหมือนหนังฉายได้หลายม้วนเลยอะเนาะเรื่องราวระหว่างคุณสองคนเนี่ยนั่งจนหัวงอก แต่ถ้าเขารักใครแล้วเขาก็รักที่แบบซื่อสัตย์นะเพราะเขามีน้องหมาอยู่ด้วยข้างๆเนี่ย ผู้ชายคนเนี้ย ถ้ารักแล้วก็รักมั่นคง แล้ว มีความซื่อสัตย์เห็นไหมคะ แต่กว่าจะตัดสินใจได้กว่าจะทำอะไรได้นี่นะช้าทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยตกหลุมรักแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเจอคุณก็ปิ๊งคุณน่ะ นะแต่ก็ไม่เคยแสดงออกมาดมันเยอะ มาดมันเยอะซะเหลือเกินนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักมันไปต่อไม่ได้เนาะ โอเคแล้วยังไงต่อคะ เจ็ดเหรียญเขาอยากกลับมานะคะอยากกลับมาปลูกรักกับคุณเพราะว่าไงๆก็ไม่สามารถตัดขาดตัดจบได้มันมีเดวิลแล้วก็ชาริออต แล้วก็เจ็ดเหรียญเห็นไหมคะผู้ชายคนนี้นั่งทนุถนอม ต้นไม้ต้นนี้บุกปลูก จนรากมันงอกเห็นไหมคะเขาทนุถนอมความรักครั้งนี้คืออยากไปต่อแล้วก็อยากปลูกรักกับคุณ ยังไม่ได้อยากที่จะตัดขาดตัดจบ นะคะ สี่เหรียญเห็นไหมคะไพ่แสดงตัวตนของบุคคลคนนี้ได้มาได้ ต่อเนื่องกันเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ เนี่ยมีทั้งเดวิลแล้วก็สี่เหรียญอย่างที่เราบอกนะคะเพื่อนถ้าจะตัดสินใจกลับไปคบกันตัดสินใจให้ดีๆนะพิจารณาให้ดีๆว่า ไปกันได้ไหม แล้วเขาเป็นคนลักษณะนิสัยแบบไหน แล้วกลับเข้ามาแล้วจะทำให้เราเสียใจไหม และจะเข้าใจกันไหมถ้าคนเราเริ่มรักกันนะเนาะมันก็มองอะไรมันก็สวยสดงดงามไปหมดแหละ แต่ถ้ามาใช้ชีวิตจริงด้วยกันจริงๆแล้วอะนะคนที่จะอยู่ด้วยกันจริงๆน่ะมันต้องใช้เวลาระยะเวลาในการดูกันนะคะ โอเคแล้วไพ่มีอะไรจะสื่อคะเขาทั้งรักทั้งหึงทั้งหวงคุณขนาดเนี้ย แล้วเขาจะทำยังไงต่อคะ ห้าคทา แสดงว่าเหตุการณ์ความรักระหว่างคุณสองคนน่ะทะเลาะกันใช่ไหมคะมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันทั้งๆที่รักกันนะแล้วก็เดินหันหลังออกจากกัน สิบเหรียญเขาอยากกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เนี่ยอยากมีครอบครัว อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวกับคุณเลยเพราะเขารักคุณรักคุณมากเลยรักคุณมากที่สุดแล้วก็หึงแล้วก็หวงในความรักความสัมพันธ์นี้ด้วย คือไม่สามารถตัดขาดตัดจบจากคุณได้อะนะคะ แล้วไงอีกคะขอให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ The Strength คนคนนี้เป็นคนที่อีโก้สูงนะคะ อัตราตัวตนสูงมากนะเหมือนที่เราพูดตอนต้นเกริ่นตอนต้นเลยว่า อัตตาตัวตนสูง ไม่เปิดเผย ลึกลับนะคะ ไม่เปิดเผยความในใจ เขายอมคุณนะ เขาจะเปิดถอดหน้ากากของเขา ให้คุณได้รับทราบรับรู้ว่าหัวใจเขาน่ะมีคุณ ผู้หญิงคนนี้ยอมเปิดหน้านะคะ ทั้งๆที่อีกด้านหนึ่งเป็นสิงโตนะ อีกด้านหนึ่งเป็นหน้าแท้ๆของเขา นะคะ เขาจะยอมคุณแล้วเขาก็จะเปิดเผยตัวตนของเขาว่าเขาเป็นยังไง เขามีความรู้สึกยังไงให้คุณได้รับทราบรับรู้นะคะ ว้าว ไพ่ออกมาสองใบเลย ขออนุญาตเปิดนะคะ ห้า ดาบ ทำไมไพ่สำรับนี้มีห้าดาบสองใบเลยนะคะ แสดงว่าเขาเครียดมาก แล้วก็ ไพ่สามคทา นะคะ เนี่ย เขาปวดหัว เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่อยากจะกลับมาเฉลิมฉลองกลับมาหาคุณ กลับมาพูดคุยกับคุณ กลับมาทำให้คุณมีความสุข ถ้าอดีตที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณทุกข์ ทุกข์โดยที่ไม่คิดว่า เขาอาจจะกลับมาทุกข์ซะเองนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นคนเคยเจ้าสำราญมีคนเข้าหาเยอะ ก็เลยคิดว่าสามารถตัดคุณน่ะ ตัดขาดได้ ไปจากคุณแล้วคงจะลืมคุณได้นะคะ แต่พอไปแล้วนะ เดินออกไปแล้วผลสุดท้ายก็ ไปไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเหรอคะ หรือว่ายังไงที่คำ เออเหมือนในเพลงเราอาจจะพูดผิดนะคะ ตอนนี้อยากจะกลับมาเฉลิมฉลอง อยากกลับมาหาคุณ อยากกลับมาทำ นำความสุขมามอบให้คุณนะ กลับมาด้วยความจริงใจ ไม่อยากจะทะเลาะกันอีกแล้ว นะคะ สิบคทา แต่สิบคทานี้เป็น เป็นเกี่ยวกับการเดินทางนะ แสดงว่าเขามีทั้งชาริออตแล้วก็ สิบคทา แสดงว่าเขาจะต้องเดินทาง เดินทางมาหาคุณ อาจจะช้าหน่อย แต่ก็เดินทางมาแน่นะ เก็บกระเป๋า เก็บเสื้อผ้า เนี่ย หอบผ้าหอบผ่อนเลย อาจจะกลับมาขอมาอยู่กับคุณก็ได้นะคะ แปดเหรียญ ว้าว ที่ผ่านมานะเขาหันหลังให้คุณ เพราะเขาไปทำงานบ้างานมุเอ่อสร้างฐานะสร้างตัวตนนะคะ ตอนนี้อยากเดินทางกลับมา กลับมาหาคุณ นะ มันมีไพ่ The Death ขึ้นนะคะ แต่ Death ใบนี้มันเป็น Death แห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันมีเห็นไหม มีแสง แสงไฟสาดส่อง มีความแสงสว่างที่รอคอยข้างหน้า คือจะจบทุกสิ่งทุกอย่างที่มืดมัวขมุกขมัว ความรักเรื่องราวระหว่างคุณสองคนน่ะ มันก็จะเกิด แบบแสงสว่างขึ้น จะเกิดไปในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรที่ไม่เคลียร์ทุกอย่างก็จะจบลงแล้วมันก็จะเคลียร์ขึ้นนะคะ เขาก็จะเคลียร์ตัวเขาให้คุณได้รับทราบรับรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เป็นเพราะเหตุใดเขาถึงทำอย่างนั้น ในเหตุการณ์ที่ผ่านมานะ เขาอาจจะกลับมาขอให้คุณให้โอกาสเขาก็ได้นะคะ กลับมาเป็นคนรักที่ดี หรือค่อยๆกลับมามาพูดมาอธิบายมาขอ ออกเดทออกคุยกับคุณ ไพ่ใบสุดท้าย The World นะ เอ่อ โทษค่ะ The Fool นะคะ คือการเริ่มต้นใหม่นะ จบ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไพ่ได้บอกว่าเขาจะกลับมาเดินทางกลับมามาขอโอกาสจากคุณ ขอเริ่มต้นใหม่ จากสิ่งที่ผ่านไปก็ให้มันผ่านไปนะคะ อดีต แต่ถ้าปัจจุบันสามารถเคลียร์กันได้ก็เคลียร์กันซะนะคะ แต่ถ้าไม่สามารถติดต่อกันได้แล้ว เราไม่รู้ที่จะเคลียร์กันได้ยังไง ถ้าคุณศีลเสมอกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช่สำหรับกัน คือถ้าจักรวาลท่านส่งมอบให้คุณสองคนน่ะ ได้มาพบได้มาเจอกันยังไงยังไง ถ้าเป็นเนื้อคู่กันมันก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ถือซะว่าเข้ามาได้เรียนรู้ ได้ ทำให้ได้มารู้จัก ทำให้รู้จักคำว่ารักนะคะ แล้วก็ เหมือนยังไงคะ ให้ได้เรียนรู้แห่งการให้อภัยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ให้ เหมือนที่เราบอกเสมอเกือบทุกคลิป ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะคะ แต่อย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ นะคะ ถ้ารักแล้วมันเป็นทุกข์ แล้วมันไม่มีอะไรที่แบบดีขึ้นมาเลย ก็หันกลับมารักตัวเองค่ะ มารักตัวเอง นะ แล้วคุณก็ จะได้พบได้เจอคนที่รักคุณจริงนะคะ แล้วก็มีอนาคตที่ดีงาม คนที่มีศีลเสมอกัน ช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็ ปลูกรัก เริ่มต้นสร้างหลักสร้างฐานด้วยกัน อยู่กันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขเนี่ย อย่างอุดมสมบูรณ์ โดยที่ไม่ทิ้งกัน ไม่ปล่อยมือกันนะคะ เราขอให้คุณพบเจอคนแบบนั้น โอเค ขอไพ่อีกหนึ่งสำรับสรุปนะคะ สรุป จะเป็นยังไงคะ Goodbye นะคะ ให้เคลียร์ จิตใจคุณนะคะ ความลับ รักตัวเอง ที่เคยอกหักผิดหวังเสียใจ การหลอกลวง คนที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณปลดปล่อยนะคะ ให้คุณเคลียร์ใจเคลียร์ตัวเองนะ ถ้าคุณเคยอกหักผิดหวัง คนที่เขาทำให้คุณเสียใจ หลอกลวง ไม่เปิดเผยตัวตน หรือคนที่ passive aggressive อะค่ะ คือแบบ เป็นคนที่ aggressive นะ ก็ขอให้คุณปลดปล่อยเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไป ก็ขอให้คุณได้เจอได้พบ กับคนที่ดีๆ และรักคุณจริงนะคะ ขอไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ ขอไพ่นางฟ้านะคะ นางฟ้ามีอะไรจะแนะนำไหม นางฟ้าช่วยบอกอีกทีนะคะ ขอเสริมหน่อย ปรึกษาเพื่อนนะคะ อย่าอยู่คนเดียว แล้วก็รอนะคะ คุณจะได้รับการเยียวยานะคะ กู้คืนไอ้สิ่งที่มันไม่ดีก็จะผ่านพ้นไปนะคะ จะได้พบได้เจอ ถ้ารักที่ไม่ดีที่มันจบไปแล้ว คุณก็จะได้พบรักใหม่คนที่จริงใจต่อคุณนะคะ ขอให้คุณเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ดีและรักคุณจริง แล้วก็เป็นคู่บุญคู่บารมีศีลเสมอกันนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย